ณโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอสมาทานเอาซึ่งพระกรรมฐานและวิปัสสนาญาณจงบังเกิดได้บังเกิดดีในสันทสันดานของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้สามหนและเจ็ดหนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
หยุดไปทางนี้เลยก็ได้ก็ได้
หยุดไปทางนี้
กายเยเกสาโลมา คาทันตาตโจมังสังหาโลอาทิอาทิปินจังวะกังหัตยังยะกนังกิโลมะกังเปียกังอัปปาสังอันตังอันตะคุณังอุทาริยังกะลีสังปิตังเสมหังพุทโธโลหิตังเสโทเมโทอสุวสาเกโลสิงคานิกาลสิตามุตตังมัจเกมัทลุพันธี เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อุทินันจะ อุทนานันจะ มาตาปิตุผู้นำวันทามิ สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศบุรพาจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศอาคเนย์จงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศทักษิณจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศหรดีจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศปัจฉิมจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศพายัพจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศอุดรจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศอีสานจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศเบื้องต่ำจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงอยู่ในทิศเบื้องบนจงเป็นสุขเถิด อะระหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ขออย่าได้มีทุกข์อเวโรโหมิ ขออย่าได้มีเวร อัพยาปัชโชโหมิ ขออย่าได้มีความเดือดร้อนอานิโรโหมิ ขออย่าได้มีความลำบาก สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้มีความสุขบริหารตนเถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด วันทานิเมตตัง บุญญัง มีนามิโน ทิเสนาจาทิปัง นาอุจเรยาหัง ธัมเม นาอุจเร นาว่าบุญใด ที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้แล้ว ในบัดนี้ และการแผ่อุทิศบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งซึ่งโลกุตระ ทางเข้าทันทีเทินอิทังเมบุญญัง อาสาวะขยาวะหังโหตุสีลังทานังผู้นำวันทามิ วันทามิพันเต เกติยังสัพพังสัพพทาธานิสุปฏิทิตังสาลีริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักการังกายสาวันนาสาเกสวันทานิเทตถาสเนสยาเนอัปนิทานิธรรมนิทานิสัมปทา อุปาสาวันทามิพันเตสัพพังอปลาทังธรรมทเมพันเตมยากตังปุญญังสามินานุโมทิตพังสามินากตังปุญญังมหังกาสพังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ วันทามิพุทธังภวปาลตินังทิโลกเกตุงทิภเวอนาทัง โยโลกเสโถสกลังกิเลสังเกตวานะโพเทสินังอนันตังยังนัมปทายานาติยามุนิเนจทีเลยังสัจจาพันธาติเกสุมนารัเคยังสัจจายโยนะกะปุเรมุนิโนจะปาทังสังขวารังธมหังศิลสานามามิสุวรรณมานิเตสุวรรณภะ ปะเทสุวรรณทูเลโยนะกะปุเรนัมมทายะนาทิยาปัญจทวรังคารังอหังวันทามิตุละโตอหังวันทามิทาทุโยอหังวันทามิสัพพะโสอหังวันทามิสัพพทา อหังพันเตสัมปริโตยาวจีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ อหังพันเตสัมปริโตยาวจีวังธัมมังสรณังคัจฉามิ อหังพันเตสัมปริโตยาวจีวังสังฆังสรณังคัจฉามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังอายุวันจะนังเกวิตัญญาวนิพานังสรณังคัจฉามิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังอายุวันจะนังเกวิตัญญาวนิพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังอายุวันจะนังเกวิตัญญาวนิพานังสรณังคัจฉามิ เยจาพุทธาติตาเยจาพุทธาอนาคตาปัญจุปันนาจะเยพุทธาอหังวันทานิสัพพทา เยจาธัมมาติตาเยจาธัมมาอนาคตาปัญจุปันนาจะเยธัมมาอหังวันทานิสัพพทา เยจะสังฆาตีตาเยจะสังฆาอนาคตาปัญจุปันนาจะเยสังฆาหังวันทามิสัพพทา ทิโรจตสัมปันนาสุขธรรมะสมาหิตาสันโตสัพพุริสาโลเกเทวธรรมาติมุจจเร